อู้ยังกับปิงครับพี่น้อง ได้ยินไหมครับ อู้เสียงยังดังครับพี่น้อง อู้ตัวใหญ่ครับ อู้ เอาขาดขาด อู้ ใหญ่เลยครับท้องยังขาว ครับ จะได้ออกแล้วคือเสียวออกครับบัดนี้ เสียวออกได้ครับบัดนี้ คือพันกันแนวนี้ ลักหลุดเลยครับนี่ ลักหลุดครับ มันของนี่ไว้ ของงาใหม่ไว้ อืม อืมออกเลยเหรอครับพี่น้อง สิบกัดมือบ่ครับ ปากมันยังไง ของนี้เนาะ มันจะถอย เอ้ยเอ้ย ถอยถอยถอยจะถอย อู้กัดใหม่ครับ ของเราได้เหรอที่เสือออกเลยครับพี่น้อง โอ้ย กัดใหม่ครับกัดใหม่ เอาเอาขึ้นครับรุดแล้วครับ โอ้ครับตูกไงนะครับนี่ กึกไงครับกึกไงเพิ่นว่า เห็นสองหนึ่งเพิ่นว่าว่ากึกไงว่ากึกไงว่าสัน อู้ เอา แถวนี้หมานอยู่บ่ครับ มีหมานอีกอยู่บ่นี่ อืม สองสามหลัก สีห้องกึกกึกตัวครับเนาะ มันติดกับสีห้องกึกกึกบ่ครับพี่น้อง พวกนี้บ่อยู่ครับ มีแต่ม้วนเดียวนี่ ถือแต่อันเดียวเนี่ยครับพี่น้องคิดว่า อ้าว เอาคือตายแท้ นี่ครับ เอาครับ มันหมานแล้วครับ ไปกินแล้ว เหลียวง่ายแล้วครับพี่น้อง ครับ